ภัยร้ายใกล้ตัวนะคะ โรคที่เกิดจากยุงเป็นพาหะนำโรค โดยเฉพาะโรคไข้เลือดออก โรคไข้ซิก้า แล้วก็
ครับ
โรคไข้ปวดข้อยุงลายนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งในเรื่องของการป้องกันเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 ชลบุรี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ได้มีการติดตามถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกและโรคไข้ซิก้า ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีการพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่ะ และในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็มีการหาแนวทางในเรื่องของการตัดวงจรในการแพร่ระบาดค่ะ นางลานทิพย์เหราบาทรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 ชลบุรี ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์โรคไข้เลือดออกจันทบุรีค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่เขตอำเภอเมืองอำเภอท่าใหม่และอำเภอมะขาม
ครับ
หลังจากที่พบว่ามีตัวเลขของผู้ติดเชื้อขยับสูงขึ้นเป็นอันดับที่ 2 ของภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็ยังติดอันดับ 3 ของประเทศด้วยค่ะ โดยมีการรับรายงานผู้ป่วยต่อเนื่องนานเกิน 8 สัปดาห์ และมีจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกใน 4 สัปดาห์ที่ผ่านมามากกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังในช่วงเวลาเดียวกัน
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเข้าใกล้กับเกณฑ์ในการประกาศให้เป็นพื้นที่ระบาดไข้เลือดออกค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นที่น่ากังวลด้วยนะคะว่าพบผู้เสียชีวิตติดต่อกันในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจำนวน 3 รายค่ะโดยจะอยู่ในกลุ่มวัยผู้ใหญ่ก็คือในช่วงอายุ 16-30 ปี
ครับ
อีกทั้งยังพบหญิงตั้งครรภ์ที่ติดโรคไข้ซิก้าจำนวน 3 รายด้วยนะคะ ซึ่ง 3 รายนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องกระทั่งคลอดบุตรค่ะ โดยทางนี้ในที่ประชุมก็มีการตั้งเป้าบูรณาการทุกหน่วยงานด้านสาธารณสุขในการลงพื้นที่ตัดวงจรยุงลายโดยจะเน้นในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์และพ่นสารเคมีเพื่อฆ่ายุงตัวแก่ที่บริเวณบ้าน วัด โรงเรียน โรงแรมนะคะ โดยที่ผ่านมาค่ะก็มีการรับรายงานจากทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของการพ่นหมอกควันทำครบถ้วนตามรอบแต่ก็ไม่สามารถตัดวงจรยุงลายได้ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าความเข้มข้นของสารเคมีที่ใช้ในหมอกควันยังไม่เพียงพอรวมทั้งประชาชนยังไม่เข้าใจในเรื่องของปริมาณในการใช้ทรายอะเบตการสังเกตอาการไข้การใช้ยาลดไข้กลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวรวมทั้งการตัดวงจรยุงตัวแก่และการป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะคะ จากนั้นค่ะทางคณะของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 ชลบุรีท่านก็ได้เดินทางมายังสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 โดยนายทองทศมหามนตรีผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ได้มอบหมายให้นายปรีดีวริลุนผู้อำนวยการส่วนข่าวและรายการภูมิภาคพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับและร่วมหารือถึงแนวทางในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลในการป้องกันโรคไข้เลือดออก เพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่เขตรับผิดชอบทั้ง 9 จังหวัดภาคตะวันออกนั้น ได้ตระหนักและเข้าใจถึงความรุนแรงของ 3 โรคที่มากับยุงลายค่ะ
ครับ
3 โรคนี้ก็คือโรคไข้เลือดออก โรคไข้ปวดข้อยุงลาย และโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า ที่ตอนนี้จำเป็นนะคะที่จะต้องหาแนวทางในการป้องกันอย่างเข้าถึงเข้าใจและทำต่อเนื่องค่ะ ซึ่งประชาชนก็สามารถทำได้ด้วยตนเองภายในครัวเรือนนะคะ เพื่อเป็นการลดอัตราการเสียชีวิตค่ะ
ครับ
และนอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมกำหนดทิศทางในการเผยแพร่ข้อมูล และองค์ความรู้เบื้องต้นในการสังเกตอาการ การใช้ยา และการเข้าถึงการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ